ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยครับดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลยครับโหลดยกค่ายแกรมมี่ไม่อั้นแบบไม่อั้นเลยนะ
ใช่แล้วนะฮะกับ จี เอ็มเอ็ม
ครับผม
Music Close Up ของเราประจำเดือนนี้ครับโหน่าดูมากๆเลยทีเดียวนะพี่ป๊อปปองกูลกับพี่หมูมูซูอ่ะ
ถูกต้อง คือแค่เปิดตัวมาก็เจ๋งแล้วนะครับในในที่เราได้เห็นกันตะกี้นี้ครับผม
แล้วเป็นสองคนที่เพลงเพราะเยอะมากอะครับคือ
ครับ
มาดูนี่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรท่องเนื้อพงเนื้อเพลงอะไรมาเลยอะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพลงของทั้งคู่เนี่ยเราร้องตามออกมาได้ทันทีครับเรียกว่าเป็นเพลงที่ฮิตมากๆเยอะมากๆจริงๆนะกับ
ครับ อืม ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Music Close Up Love Therapy ครับบำบัดทุกข์บำรุงรักนั่นเองอย่าชะล่าใจครับคุณผู้ชมครับนะที่อาจจะไม่พอนะเพราะคนอยากจะมาดูกันเยอะมาก
ครับ ครับ ถูกต้อง
ผมคนนึงก็อยากจะมาดูมากครับในครั้งนี้นะแล้วก็ล่าสุดนี้เขาบอกว่าเลโอเนลเมสซี่นี่ก็อยากจะมาบำบัดทุกข์
อืม เฮ้ย ทำไมฮะ
มาดูจากที่อาร์เจนตินาแพ้
อ๋อเพราะว่าแพ้
ใช่เซ็งเลยอยากมาดูให้มีความสุขนั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยเดียวไปเลโอเนลเมสซี่ทำไมวะเนี่ย
ครับ เออ ครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้
อืม
นะอย่าลืมนะครับก็อยากจะมานะครับก็พิมพ์ ซี ยู นะครับเว้นวรรคนะแล้วตามด้วยชื่อเพลงที่คุณคิดว่าเป็นเพลงรักนะฮะที่ดีที่สุด
ครับ
ของคุณ
อืม
นะส่งมานะครับที่
นี่
สี่หกสี่สองแปดแปดแปด นะครับข้อความไหนโดนใจก็จะมีโอกาสได้มาเจอกันทั้งสองคนครับผม
ใช่มาบำรุงรักกันนั่นเองครับแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะครับเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษจากพี่หมูและก็พี่ป๊อปนะฮะ
ใช่ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เป็นตะกรุดนะครับกรุกำแพงแสน
ได้ ไม่ใช่
เป็นของรางวัลพิเศษดีกว่าแต่เป็นอะไรนั้นเรายังไม่บอกอุบไว้นะครับก็ส่งให้คุณนะฮะถึงบ้านเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ของรางวัลพิเศษนี้ถ่ายรูปคู่กับคนรักของคุณครับพร้อมกับตั้ง
ครับเออ ใช่ครับ ครับ อ๋อ
status
ใช่
บอกมาหน่อยครับว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นเช่นไรครับแล้วก็มาโพสต์บอกเราได้ที่
อ่า
Facebook ของ จี เอ็ม เอ็ม Music ของเราครับถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลยังไงทุกภาพที่ส่งเข้ามาจะขึ้นไปอยู่บน
ใช่ครับ
video wall นะฮะด้านหลังเวทีในตอนที่พี่ป๊อปและพี่หมูเนี่ยขึ้นโชว์ครับโอ้โหเรียกว่ากล้อง
โชว์โอ้ ครับ
pan มาเมื่อไหร่เห็นหน้าพี่ป๊อปหรือพี่หมูปุ๊บก็จะเห็นหน้าคุณกับแฟนของคุณด้านหลังด้วยโชว์ไปทั่วประเทศโชว์ความหวานกันได้เลย
ครับ ครับผม แล้วก็นะถ้าหากว่ารูปไหนเนี่ยนะถูกใจพี่ป๊อปกับพี่พี่หมูเนี่ยนะเขาก็จะเลือกขึ้นมาแล้วก็จะได้เป็นของรางวัลกลับไป
อืม ครับ ถูกต้องนั่นเองครับห้ามพลาดฮะต้องต้องหาทางมาดูให้ได้ครับสามสิบกรกฎาคมนี้สนุกแน่นอนเลยทีเดียว
นะ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ไงต้องขอขอบคุณมากๆด้วยอีกครั้งสำหรับดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี
เย่้นะฮะเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปปิดเบรกกันหน่อยดีกว่านะครับกับเพลงของคนนี้เลยฮะต้องบอกว่าแหมพลังเสียงไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว เมื่อสักครู่นี้ของคุณดาเป็น soul funk
ครับใช่
อ่าของ
อันนี้เป็น
พี่ชายคนนี้เป็นแบบ soul อาร์ แอนด์ บี
โอ้โหนะครับพี่แชมป์สุภวัฒน์นั่นเองครับกับเพลงที่ชื่อว่าฟุ้งซ่านครับผมไปฟังกัน